สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อ่านะคะคนที่เกิดวันจันทร์ก่อนเนาะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่บอกอะไรบ้างนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์วันที่ห้าจนถึงสัปดาห์วันที่ห้าจนถึงวันอาทิตย์ที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสองนะคะก็คือสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะช่วงนี้คุณจะเจอในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนนะคะน้อยอกน้อยใจให้ระวังอุบัติเหตุให้ระวังการเจ็บป่วยปวดหัวปวดสายตาปวดหลังนะคะช่วงนี้ผีรบกวนเยอะเจ้ากรรมนายเวรเยอะไพ่เตือนว่าคนที่เกิดวันจันทร์ควรไปทำบุญนะคะเนาะทำบุญในเรื่องไหนบ้างนะคะหมอมายด์บอกเลยว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายพระประจำวันเกิดนะคะใครเกิดวันจันทร์ก็ถวายพระประจำวันจันทร์หรือว่าถ้าไม่ ไม่มีเวลาก็ใส่บาตร กับองค์พระสงฆ์หน้าบ้านแล้วกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรสิ่งสำคัญที่คุณควรกรวดให้มากที่สุดก็คือสัมภเวสีค่ะเนาะอีผีเล่ร่อนพวกนี้นะคะเนาะมันมักตามมาขอส่วนบุญบ่อยค่ะเนาะเพราะว่าเขาไม่มีที่พึ่งนะคะสิ่งเดียวที่จะพึ่งได้ก็คือมนุษย์นะคะเนาะมนุษย์เป็นที่พึ่งของผีได้นะคะบอกเลยเนาะมาสะกิดนิดหน่อยนี่คนที่มี sixth sense นี่เขาจะรับรู้ได้ง่ายเพราะฉะนั้นช่วงนี้หมอมายด์บอกเลยว่าคนเกิดวันจันทร์ส่วนใหญ่มักจะสัมผัสกับในเรื่องของสิ่งลี้ลับได้คนลุกบ่อยนั่งอยู่เฉยๆก็ใจหวิวนั่งอยู่เฉยๆก็รู้สึกอมทุกข์นั่งอยู่เฉยๆก็รู้สึกไม่สบายไม่สบายอกสบายใจถ้าวันนี้คุณเป็นแบบนี้ใครเกิดวันจันทร์พิมพ์ขึ้นมาหน่อยค่ะว่าคุณเป็นแบบนี้นะคะเนาะ วันนี้หมอมายด์พูดถึงวันนี้นะคะว่าคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดเซ็กซี่อ่ะคนที่เกิดวันจันทร์อ่ะจะมีอารมณ์แบบนี้ในช่วงเวลาของช่วงนี้นะคะแต่เมื่อสัปดาห์นี้ก็คือวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยคุณจะต้องเจอหนึ่งการเงินหมุนไม่ทันสองการเงินติดขัดสามนะคะให้ระวังการเจ็บป่วยไม่สบายปวดหัวปวดหลังปวดสายตานะคะให้ระมัดระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะโชคลาภกำลังจะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนด้วยนะคะทางที่ดีก็คือไปทำบุญกันก่อนนะจ๊ะทำบุญทำบุญอะไรดีคะหมอมายด์หมอมายด์บอกแล้วทำบุญองค์พระประจำวันเกิดดีที่สุดนะคะแล้วกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็สัมภเวสีนะคะ และทำบุญแบบที่สองถ้าไม่สะดวกจริงๆในเรื่องของการถวายองค์พระนะคะก็ให้ตักบาตรทำบุญหน้าบ้านค่ะดีที่สุดนะคะเนาะ ใช่เลยค่ะนั่นแหละนะคะไปทำบุญเลยเพราะว่าผีตามนะจ๊ะผีตามนะคะเดี๋ยวคืนนี้นี่จะรู้สึกอาการเคว้งคว้างบางคนแบบเคว้งคว้างมากอยู่ๆก็เศร้าอารมณ์แปรปรวนหลายอารมณ์มากเลยนะจ๊ะ จะรู้สึกเคว้งคว้างเหมือนกับว่ามีเรื่องนิดหน่อยก็จะทำให้คนที่เกิดวันจันทร์เครียดง่ายแล้วก็ไม่สบายใจง่ายในวันนี้แล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วนะคะยิ่งถ้าวันที่ห้ากับวันที่หกยิ่งหนักไปอีกเลยอะที่รักค่ะทำบุญเลยจะได้ไม่หนักนะคะจะได้โล่งนะจ๊ะเนาะ อ่ะต่อไปนะคะผู้ที่เกิดวัน อังคารนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารไพ่เตือนอะไรบ้างคะนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะจ๊ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะสัปดาห์นะคะนี้ตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่สิบสองนะคะคุณจะมีความพึงพอใจในเรื่องของความรักเข้ามาค่ะเนาะคนรักจะเอาอกเอาใจคุณได้ง่ายนะคะเนาะสิ่งที่หวังกำลังจะเป็นอยู่จริงถ้าคุณฝันว่าอยากจะมีโชคลาภใครที่กำลังหางานอยู่จะได้งานที่ชอบงานที่อยากได้ทำภายในอาทิตย์นี้นะคะเนาะคนที่เกิดวันอังคารจะได้ในสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบนั่นเองค่ะภายในอาทิตย์นี้นะคะเนาะส่วนในเรื่องของการงานจะเหนื่อยหน่อยนะจะเหนื่อยหน่อยนะความรักดีอยู่การงานเหนื่อยหน่อยนะคะ เนาะสรุปแล้วนะคะคนที่เกิด วันดวงดีค่ะไม่มีอะไรมากมายนะคะแค่ อ่าให้เรามัดระวังในเรื่องของการหักโหมในเรื่องของการทำงานเท่านั้นเองค่ะอาจจะมีภาระหน้าที่เยอะนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ของคนที่เกิดวันอังคารค่ะโชคลาภกำลังจะมีเข้ามาถ้าหวังในเรื่องของโชคลาภคนวันเกิดวันอังคารจะได้โชคลาภนั่นเองนะจ๊ะใช่จะปวดท้องนะนะคะนะ ต่อไปนะคะคนที่เกิดวัน พุธนะคะ ไพ่บอกอะไรไหนดูซิคนที่วันพุธนะจ๊ะ สามตรงขนาดเลยเจ้าหมอไม้จ้านะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะวันนี้สิ่งที่คุณเป็นอยู่หมายจะพูดของอารมณ์ของวันนี้นะคะเนาะวันนี้คุณรู้สึก มีเขาเรียกว่าเบื่อเบื่อโลกเบื่องานฉันเบื่อทุกอย่างฉันอยาก ฉันไม่อยากทำอะไรเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ ฉันไม่อยากทำอะไร ใครมาต้องมาใกล้กูกูอารมณ์บดีอย่าอารมณ์ประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะเนาะ นะอารมณ์อารมณ์ ดีนะคะเบื่อเหนื่อยอยากพักผ่อนแต่ก็อยากไปเที่ยวแต่ก็ขี้เกียจอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธสำหรับวันนี้นะคุณเป็นแบบนี้ใช่ไหมอยากไปแอลอยากไปอยากไปเที่ยวนะคะแต่ แต่ไม่อยากอยากไปเที่ยวอยากพักผ่อนแต่ก็ไม่อยากออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเออหลายอย่างเนาะอ่ะคนที่เกิดวันพุธนะคะสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ห้านะคะจนถึงวันที่สิบสองตุลาคมนะคะสิ่งที่คุณจะต้องเจอหนึ่งเลยก็คือปัญหาที่กำลังจะเข้ามาสำหรับคุณ ให้คุณปวดหัวนะคะปัญหาที่เข้ามาเป็นปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของคนในครอบครัวเพื่อนสนิทมิตรสหายจะนำปัญหาความทุกข์ใจมาให้คุณค่ะเนาะระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับการเงินหนี้สินที่จะทำให้คุณปวดหัวในสัปดาห์นี้นั่นเองจ้าเนาะส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะอ่าก็จะให้ระมัดระวังหน่อยในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะอาจจะผิดพลาดทำให้คุณเกิดปัญหาไม่สบายใจได้นะจ๊ะคนที่เกิดวันพุธอ่ะคนที่เกิดวันพุธนะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะถึงมีก็เขาห้องวัดเต่าตุนถึงได้โชคลาภมาก็เท่าทุนนะคะเข้าใจไหมถึงถูกหวยก็ได้ทุนแค่ทุนหรือว่าบวกทุนไปร้อยสองร้อยบางทีก็ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้นิ่งๆหน่อยสำหรับการการเสี่ยงโชคนะคะ การงานก็ให้ระมัดระวังเรื่องความรักนะคะมีโอกาสที่จะ สวีทวิงวิงอยากชวนแฟนไปพักผ่อนอยากชวนแฟนไปเที่ยวถามว่าแฟนอยากไปไหมอื้อ มันไม่อยากไปที่ไหนสักตีอะค่ะเนาะ <laughs> แฟนคนที่เกิดมันพูดอะมันไม่อยากไปที่ไหนสักตีอะค่ะเนาะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งในนาย
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะจ๊ะนี่ใครสายวันพฤหัสนี่ฟังไว้เลยนะคะเนาะ อ่ะ อารมณ์วันนี้ของคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วก็ดวงสัปดาห์วันที่ห้าจนถึงวันที่สิบสองของคนวันพฤหัสนะจ๊ะขอดูหน่อยนะคะว่าดวงของคุณเป็นยังไงนะคะ อ่ะนะคะตรงมากเลยจ้ะ ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะวันนี้สิ่งที่คุณเจอคือนะคะระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงค่ะเนาะวันนี้นะคะอารมณ์ของคุณเอาแน่เอานอนไม่ได้ความคืออารมณ์ของคุณในสมองคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองจ้ะนะคะ ในสมองเห็นไหมคุณพี่ขาในสมองมีแต่เงินมีแต่ทองค่ะคิดเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียวเลยจากคนเกิดวันพฤหัสนะคะเนาะฉันจะหาเงินยังไงดีฉันจะเอาเงินไปลงทุนอะไรเพื่อให้มันงอกเงินขึ้นมาอีกดีคิดใช่ไหมคนเกิดวันพฤหัสเคยคิดเรื่องเงินเรื่องทองสมองคิดแต่จะลงทุนอยากจะนำเงินไปลงทุนนั่นอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่ไม่อยากอยู่เฉยๆอยากจะทำงานอยากจะหาเงินฉันจะทำยังไงให้มันได้เงินมาดีเออใครเกิดวันพฤหัสแล้วมีอารมณ์แบบนี้บ้างวันนี้อารมณ์นี้ความคิดนี้ ใครมีขึ้นมาบ้างไหนบอกหมอไม้หน่อยสินะคะเนาะ พูดง่ายๆเลยคือในหัวมีแต่เรื่องเงินนะคะเนาะคือในหัวมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะสัปดาห์นี้นะคะคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะการทะเลาะกับคนรักการทะเลาะกับคนใกล้ตัวการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนะคะเนาะนี่นะคะการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงานนำความปวดหัวมาให้คนวันพฤหัสจะมีโชคลาภนะคะโชคลาภกำลังจะเข้ามาให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะการงานคุณจะได้ทำงานหลายๆอย่างนะคะก็คืองานหลายๆงานหลายๆอย่างเนี่ยจะทำจะนำพาโชคลาภแล้วก็เงินทองมาสู่คุณคุณค่ะโชคลาภไม่ได้เป็นเพียงแค่ถูกหวยนะคะโชคลาภ มาในหลายๆรูปแบบค่ะโชคลาภมาในเรื่องของการงานนะคะโชคลาภมาในเรื่องของการฟลุกถูกหวยคนที่เกิดวันพฤหัสจะมีดวงถูกหวยนั่นเองนะคะบอกเลยนะ คนวันพฤหัสจะมีดวงในเรื่องของการถูกหวยค่ะจะมีข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้อันนี้เขาเรียกว่าไพ่ข่าวดีนะคะนี่เรียนดูดวงกับหมอมายด์ไปด้วยเลยนะจ๊ะนี่เขาเรียกว่าไพ่ข่าวดีค่ะเนาะก็คือคนวันพฤหัสหนึ่งเลยก็คือระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทนั่นแหละนะคะเนาะการเงินอาจจะติดขัดได้นะคะเพราะว่านำเงินไปลงทุนนะคะในเรื่องของเอาเอาเหมือนเอาเงินไปลงทุนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดีเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวมันจะได้กลับมาเองนะคะ นะ <laughs> นี่วันพฤหัสคิดแต่เรื่องเงินเธอจะเอาเงินไปลงทุนอะไรดีใช่ไหมจะบอกว่านะคะ <laughs> แม่นสุดๆเนาะ คิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองฉันจะเอาเงิน คือแบบอยากลงทุนขายของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนเกิดวันพฤหัสคิดแบบนี้ใช่ไหมอยากลงทุนขายของดีไหมหมอมายด์บอกเลยดีนะคะลงมือทำเลยนะคะลงมือทำเลยนะคะอย่ากลัวการ เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างอ่ะอย่ากลัวนะคะให้ลงมือทำก่อนแล้วถ้ามันไม่สำเร็จหรือว่ามันไม่ดีหรือว่ามันอะไรก็คือปล่อยมันลองใหม่นะคะไม่มีนักธุรกิจคนไหนไม่มีมหาเศรษฐีคนไหนที่เขาไม่แบบคิดแล้วเขาไม่ลงมือทำนะเขาคิดแล้วเขาก็ลงมือทำถึงจะล้มเหลวเขาก็ยื่นนี่ทุกคนดูแมคโดอ่าเขาเรียกว่าอะไร The Pizza Hut นะคะเนาะลงทุนเจ๊งไม่เป็นไรยื่นเขาเรียกว่ายื่นอะไรนะ ยื่นใบเขาอะไรนะ ล้มละลาย ยื่นล้มละลายก่อนสามปีหาเงิน หาเงินหาเงินหาเงินมาใช้หนี้แล้วเปิดบริษัทใหม่นี่นะคะเนาะ มันไม่มีคนที่เขาจะแบบล้มเหลวแล้วมันจะต้องล้มเหลวตลอดไปค่ะเนาะล้มเหลวมันก็ฟื้นคืนได้ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ล้มเหลวอยู่อย่ากลัวการที่จะก้าวเดินต่อไปนะคะบอกตรงนี้เลยนะคะเนาะ ความล้มเหลวนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีค่ะเป็นสิ่งที่ดีที่จะให้เราเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็ก้าวผ่านจุดที่มันล้มเหลวแล้วเราก็จะแกร่งขึ้นแล้วเราก็จะมีทักษะขึ้นอย่างแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะทุกคนนะบอกเลยว่าถ้ายังไม่ลงมือทำอย่ากลัวค่ะลงมือทำไปเลยไม่ต้องกลัวนะ อ่ะต่อไปนะคะดวงคนที่เกิดจริงค่ะวันนี้คิดทั้งวัน <laughs> เธอจะลงทุนอะไรลงมือทำเลยคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคนที่เกิดวันศุกร์สามสี่นะคะห้าหกไหนดูซิคนที่เกิดวันศุกร์ไพ่บอกอะไรบ้างนะจ๊ะ <laughs> ไม่ คนที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะเธอ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะช่วงนี้บอกเลยนะคะสถานการณ์ของวันนี้หรือว่าวันก่อนๆนะเธอไม่มีเงินเลยนะคะ เธอการเงินติดขัดมาก <laughs> นี่เธอดูไพ่ยากจนขึ้นมามากเลยเป็นไพ่ที่เหรียญที่แบบ ไม่ดีเลยแล้วก็กลับหัวด้วยนะคะคือมันเป็นอยู่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้คือคุณซับจางค่ะเนาะคุณซับจางค่ะหาเงินด่วนค่ะ <laughs> เสี่ยงโชคก็ไม่มีดวงในเรื่องของเสี่ยงโชคนะคะวันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะถึงได้โชคลาภมาก็ได้น้อยเหลือเกินจ้ะไม่ต้องกลัวนะคะสถานะที่คุณเป็นตอนนี้มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในดีทางที่ดีค่ะเพราะว่ากงล้อแห่งโชคลาภกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วภายในวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบสองนี้แสดงว่าคนที่เกิดวันศุกร์นะคะวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบสองนี้คุณจะมีโชคลาภ คุณจะได้โชคลาภในระยะเวลาของอาทิตย์นี้นะคะเนาะซึ่งจะเป็นลาภลอยลาภเด่นในเรื่องของการงานการเงินแต่ว่าบอกเลยว่าลาภเด่นในเรื่องของการเงินนะจ๊ะ จะมีเงินเข้ามานะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะเนาะไม่เป็นไรค่ะเนาะอาทิตย์ที่ผ่านมาฉันยากจนเหลือเกินนะคะเนาะกิเลสตัณหาเยอะมากค่ะคนที่เกิดวันศุกร์อยากได้นั่นอยากได้นี่คิดสมองคิดอย่างเดียวค่ะว่าฉันอยากได้ ฉันอยากได้นั่นนะฉันอยากได้นี่นะแต่ฉันยังไม่มีเงิน <laughs> เนาะฉันอยากได้นั่นนะฉันอยากได้นี่นะแต่ฉันยังไม่มีเงินเออนะคะเบาได้เบานะคะคนเกิดวันศุกร์อะเนาะ เบาได้เบาในเรื่องของความรักก็อาจจะมีในเรื่องของคนรักนะคะบางคนเนี่ยคนที่เกิดวันศุกร์ก็อาจจะนอกลู่นอกทางแอบนอกอกนอกใจนะคะเนาะหรือว่าคนที่เกิดวันศุกร์พูดง่ายๆก็คือความรักไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เบื่อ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 กันอะเบื่อเบื่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เงินไม่มีแต่ฉันก็ยังอยากได้นะ <laughs> ใช่ไหมเงินไม่มีแต่ฉันก็ยังอยากได้อยู่นะถ้าฉันมีเงินจะซื้อผัวไปนานแล้ว <laughs> เออนะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวอาทิตย์นี้คนเกิดวันศุกร์เงินจะเข้ามาค่ะโชคลาภจะเข้ามาค่ะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในอาทิตย์นี้นะจ๊ะ ใจเย็นๆนะคะเนาะวันนี้พ้นละวันพรุ่งนี้ตื่น ฟื้นขึ้นมาใหม่ค่ะเนาะ วันนี้แห่แทงเลขผิดไปผิดมานั่นนะคะเนาะ วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เริ่มเริ่มมีโชคละวันพรุ่งนี้เริ่มมีโชคละ ต่อไปนะคะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าขอดูหน่อยซิว่าไพ่บอกอะไรนะจ๊ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะสถานการณ์ หรือวันก่อนๆของคุณนะคะเนาะคุณก็จะได้ในเรื่องของการนำเงินไปลงทุนอยากทำงานอยากลงทุนงานเหนื่อยค่ะเนาะทำงานเหนื่อยการแข่งขันในเรื่องของการทำงานการหาเงินสูงมากในสัปดาห์ที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์คือการแข่งขันในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเงินเหนื่อยพอสมควรนะคะเนาะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะหมอมายด์ให้เตือนระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเนาะอุบัติเหตุเจ็บป่วยคนในครอบครัวไม่สบายระมัดระวังคนที่เป็นมารดาคนที่อายุเยอะกว่าหรือว่าแฟนนะคะ แฟนของเรานะคะจะป่วยถ้าใครเป็นผู้ชายก็ให้ระวังแฟนป่วยถ้าใครเป็นผู้หญิงก็ให้ระวังแม่ป่วยนะคะหรือญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ยป่วยไม่สบายนะคะเนาะอาจจะมีการเกี่ยวข้องในเรื่องของงานขาวดำก็ไม่ใช่ในคนในครอบครัวอาจจะได้ไปร่วมงานขาวดำนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะอาจจะได้ไปร่วมงานขาวดำนะคะโชคลาภกำลังจะเข้ามานะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะส่วนในเรื่องของการเงินบอกเลยว่าอาทิตย์นี้วันที่ห้าจนถึงวันที่สิบสองนี้เหนื่อยพอสมควรค่ะเนาะ เหนื่อยพอสมควรค่ะ อ่ะ ตามนี้เลยนะคะถามว่ามีโชคไหมมีโชคนะจ๊ะวันเสาร์นะจ๊ะแต่ก็อาทิตย์นี้บางคนอาจจะได้ไปร่วมงานขาวดำนะจ๊ะ หรือว่าให้ระวังคนในครอบครัวเจ็บป่วย นะไปทำบุญลงศพ แก้เคราะห์หน่อยนะ ไปทำบุญลงศพไปทำบุญปล่อยปลาแก้เคราะห์หน่อยนะคะดูแล้วสีท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเดี๋ยวเขาจะเรียกว่าเพอร์เจอร์เอาพูดตามไพ่ไปเท่านี้ก็พอนะ ไปทำบุญหน่อยนะคะวันศุกร์ค่ะตรงมากค่ะขอให้ถูกฮานอยพรุ่งนี้เลยนะคะจะได้บูชายันแม่เปิดสาธุสาธุจ้าเป๊ะจ้าป่วยกันแล้วจ้าไปทำบุญลงศพนะคะคนที่เกิดวันเสาร์ไปทำบุญลงศพไปทำบุญปล่อยปลาปล่อยปลาไม่ใช่ซื้อปลาตัวน้อยๆน้อยๆให้ไปปล่อยนะคะทุกคนปล่อยปลาหน้าเขียงค่ะเนาะปล่อยปลาที่เขากำลังจะฆ่ามันอะอารมณ์แบบกูดุกดิกดุกดิกกูจะตายละอย่า <laughs> ใจกูจิ้มใจกูจิ้มกูจะตายละอย่าเออนะคะเนาะ ไปขอซื้อเปิดนะคะ เนาะไปขอซื้อเปิ้ลคนเกิดวันเสาร์ทำบุญลงศพทำบุญปล่อยป่าหมอไม้หู้ซึกบอกใครดีกับคนเกิดวันเสาร์นะคะเนาะ เอ่อจะมีข้อนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ทำทำไปทำแล้วดีนะคะทำแล้วดีขึ้นแน่นอนนะคะเนาะบอกเลยทำด้วยใจทำด้วยศรัทธาดีขึ้นแน่นอนค่ะเนาะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะโอ้ยคนที่เกิดวันอาทิตย์ ไม่ใช่วันเสาร์นะคะคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์ที่ผ่านมา เหนื่อยมากทั้งกายทั้งใจเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะแบกรับภาระเพียงคนเดียว เหนื่อยกับภาระที่เป็นอยู่นะคะทำอะไรไม่ประสบผลสำเร็จเลยจ้าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเหนื่อยทั้งกายและใจนะคะเนาะอาทิตย์นี้ก็ยังไม่ผ่านพ้นไปนะคุณพี่ค่ะคุณพี่ต้องเผชิญกับในเรื่องของนะคะภาระที่คุณพี่แบกรับอยู่ค่ะมันยังไม่หลุดนะคะเนาะคุณเหนื่อยอยู่ใช่ไหมเนี่ยหมอไม้ถามหน่อยคนที่เกิดวันอาทิตย์อะเหนื่อยมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหไพ่ขึ้นมาเนี่ยมีแต่เหนื่อยๆทั้งนั้นเลย นะคะระวังในเรื่องของสัปดาห์นี้นะคะวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบสองนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เนาะคนที่เกิดปล่อยปลากี่ตัวก็ได้ใช่ไหมคะได้ค่ะจะตัวเดียวสองตัวเอาที่เราสะดวกเอาที่เราสบายใจนะคะเนาะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเนาะ สัปดาห์นี้นะคะตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่สิบสองตุลาคมนะคะให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงนะคะเนาะ ซื้อหวยเฉียดไปเฉียดมาค่ะอาทิตย์นี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคนะคะเนาะเพราะว่า ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมีโอกาสที่จะได้ไปอ่า เขาเรียกว่าเจรจานะคะ เจรจากับเพื่อนร่วมงานระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงานนะคะเนาะเหนื่อยแบบรับภาระเพียงคนเดียวทำอะไรไม่ประสบผลสำเร็จนะคะมีเรื่องดีอยู่เรื่องเดียวนะคะก็คือเรื่องของครอบครัวยังดีอยู่นะครอบครัวยังแบบ เขาเรียกว่าคอยอยู่ข้างๆอยู่ไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะไปทำบุญนะคะในเรื่องของการนะคะถวายผ้าไตรจีวรนะคะการทำบุญในเรื่องของการถวายเอ่อเขาเรียกว่าเทียนนะคะประทีปนะคะจะช่วยให้ช่วงนี้คุณแบบดีมากขึ้นนะคะมันจะได้ผ่านไปเพราะว่ามันเสวยมาตั้งแต่ ต้นเดือนละสิ่งที่คนวันอาทิตย์เป็นอยู่อ่ะมันเป็นตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแบกรับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะความรู้สึกไม่ว่าจะภาระทุกสิ่งทุกอย่างมันมากองอยู่กับคนที่เกิดวันอาทิตย์คนแบบ โดดๆเลยอ่ะใช่ไหมมันมากองกับคุณหมดเลยอ่ะทำให้คุณแบบ ท้ออ่ะบางคนร้องไห้เลยนะท้อจนร้องไห้จนแบบเครียดอ่ะนะหมอมายด์เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะวันพรุ่งนี้ตื่นเช้าๆไปทำบุญน้ำมันตะเกียงก็ได้นะคะทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างถวายโซลาร์เซลล์ถ้าไม่แบบไม่มีปัจจัยเพียงพอก็หยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟนะคะสาธุค่ะเนาะสิ่งที่ลูกเผชิญอยู่ ตอนเนี้ยขอให้มันจบเท่านี้ได้ไหมคะหนูเหนื่อยมากแล้วค่ะเนาะพอเถอะหนูเหนื่อยมากแล้วหนูเหนื่อยมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เข้ามาอยู่เนี่ยขอให้มันหลุดไปนะคะเนาะแล้วทำแล้วจะดีขึ้นนะคะเนาะทำแล้วจะดีขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะเชื่อหมอมายด์นะไปทำนะ หมอมายด์อยากให้พี่ๆทุกคนแบบ แหละนะคะดีขึ้นนะจ๊ะโอเคนะคะก็ผ่านไปแล้วเนาะ ถวายผ้าไตรกี่ชุดก็ได้ค่ะเนาะหนึ่งเลยถวายผ้าไตรก็ได้ถวายค่าน้ำค่าไฟก็ได้ถ้าดีก็คือถวายผ้าไตรไปเลยนะคะอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรไปเลยนะคะเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ใครนะเธอเจ้ากรรมนายเวรก็คือคน ข้างๆเธอนั่นแหละ คนรอบกายค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องพ่อหรือใครก็ตามรอบกายเธอที่ทำให้เธอทุกข์ใจนะคะเนาะที่ทำให้เธอไม่สบายใจอ่ะใช่ไหมอืมหรือว่าเขาอ่ะไม่รับผิดชอบอะไรเลยเขาโยนภาระมาให้เธอเต็มเต็มเลยก็คือเหมือนกับว่าคนน้ำท่วมปากอ่ะอารมณ์แบบ ไม่รับผิดชอบก็ไม่ได้อ่ะเข้าใจไหม เหมือนกับว่า บางทีเรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยนะแต่ว่าคนวันอาทิตย์ต้องมาแบกรับปัญหาของคนอื่นอะแทนอารมณ์ประมาณเนี้ยก็เลยแบบเออสงสารจังเลยทำไมเหนื่อยขนาดนี้นะคะ แม่นมากค่ะทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์เลยอืมนะคะเนาะก็ไปทำบุญอย่างที่หมอมายด์บอกนะคะจะได้ดีขึ้นนะคะเนาะ อืมนะสู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีเคสเคสหนึ่งนะคะมาปรึกษาหมอมายด์เรื่องของว่าแฟนไปมีคนอื่นอะไรประมาณนี้วันนี้นะคะขออนุญาตพูดหน่อยนะคะเนาะว่า ในเมื่อนะคะก็คือเขาก็ไม่ได้บอกหรอกว่าแฟนเขาไม่มีคนอื่นเขาก็พิมพ์มาบอกหมอมายด์ว่านะคะ แฟนของเขาเนี่ยนะคะเขามาปรึกษาหมอมายด์หมอมายด์ขออนุญาตนะคะขออนุญาตพี่น้องคนนั้นนะคะเอามาพูดแต่ว่าไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นใครเนาะเขาก็บอกว่าเขากับแฟนเนี่ยรักกันมากนะคะเนาะเขากับแฟนอ่ะรักกันมากนะคะ รักกันมากแต่พอวันนี้อยู่ๆเนี่ยทะเลาะกันเรื่องแค่นิดเดียวทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วเขาก็ขอตัวไปอยู่กลับไปอยู่บ้านนะคะขอตัวกับผู้ชายขอตัวกลับไปอยู่บ้านแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ยอมคืนดีอีกเลยนะคะอ่านะคะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ยอมคืนดีเลยคำถามที่หนึ่งนะคะ อ่าเขาถามหมอมายด์มาว่าแฟนเขาอะโดนของหรือเปล่านะคะหมอมายด์ คำถามที่สองก็คือจะทำยังไงให้เขากลับมานะคะ คำถามแรกคำตอบแรกที่หมอมายด์จะบอกนะคะก็คือ ไม่ได้โดนของแล้วค่ะ <laughs> โดน โดนผู้หญิงมากกว่านะคะ โดนผู้หญิงมากกว่าก็คือเขามีคนใหม่นะคะ สิ่งเดียวเลยนะคะ ที่จะสามารถทำให้ผู้ชายเปลี่ยนไปได้ก็คือคนใหม่ค่ะเนาะ สิ่งที่สองนะคะ สิ่งที่สองก็คือเขาบอกว่าเขารักกันมาก แต่วันหนึ่ง อยู่ๆทะเลาะกันนิดเดียวเขาก็ไป ถ้าเขาไม่มีคนใหม่ ถ้ารักกันมากจริงๆ เขาจะไม่ไปค่ะ เขาจะอยู่กับคุณไม่ว่าคุณจะเจออะไร คุณจะทำตัวงี่เง่าแค่ไหนเขาก็จะอยู่กับคุณใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมเออเนาะ แล้วคำถามที่สามคำถามต่อไปก็คือเขาก็ถามว่าจะทำยังไงให้แฟนกลับมานะคะ เขาก็บอกว่าแฟนเขามีคนใหม่จริงๆ พอหมอพูดว่าแฟนเขามีคนใหม่ใช่ไหมเขาอ่าไม่อ่าเขาก็บอกว่าแฟนเขามีคนใหม่จริงๆอะไรเงี้ยหมอไม้ก็เลยบอกว่า ถ้าเขาไม่รักเราอะ แล้วทำไมเราเราแบบ หาแบบรักตัวเองดีกว่าใช่ไหมอารมณ์แบบรักตัวเองดีกว่า มันไม่มีของอะไรหรอกที่จะดึงดึง ดึง คือเขาถึงถึงเราจะเอาน้ำมันพรายไปแปะเขาอะถ้าใจเขาไม่ได้อยู่กับเราอะแต่กายเขาอยู่กับเราคุณจะเอาเหรออืมมันก็ไม่แบบไม่ดีหรอกใช่ไหม ปล่อยเขาไปเถอะนะคะ ถ้าเขารักเราจริงอะเนาะถ้าเขารักเราจริงอย่างเงี้ยเขาก็อยู่กับเราเนาะ